Peekaboo. Peekaboo.
หนูดาวเป็นลูกสะกบจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในนิเทศ University ที่ทันสมัย
เอ้ยเอ้ยไม่หนีนะสิเว้าให้ฟังเหตุงานที่หนีมาสองปีแล้ว เงินเดือนสองหมื่นห้า อีกสองปีข้างหน้า เหลือแปดพันเพราะว่านอนเว้นนะจ๊ะ
โอ้ยแม่บ้านเลยคอยแล้วบาทเนี่ย มึงใส่งานหาบ่พอ เดี๋ยวเจอดีแท้ เจ๊พ่อเด้อ แม่บ้าน แม่บ้านแม่บ้านอยู่ไสอีกออกมาหนีกันนะแม่บ้าน
มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าท่านผู้ชายมีอย่างเห็นอยู่รับใส่จ้า
เฮ็ดยังไว้เนี่ย
เฮ็ดหยังจ้า
เนี่ยเนี่ยมาเป็นมึง
โอ้ยงานเข่าข่อยอีกแล้วเนาะ
ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆจ้าคุณผู้ชาย
เนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ยด้วยตากผ้าบ่
คุณผู้ชายเว้าให้ฟังคุณผู้ชายหนูเป็นตากหมูหนูตากพริกจ้าเฮ้ยหนูก็ตากผ้าข้างนี่แหละจ้าอยู่บ้านหนูหนูก็ใส่แบบนี้
ว้าย
ตากได้เบิดสุอยาง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นหมูแดดเดียวกินอยู่กรุงเทพก็แบบนี้เลยใส่อันนี้ละตาก
ว้ายมาสร้างว่าแท้
อีหลีหนูก็ได้ตัวตากพริกตากปูตากปลาสิตากหยังเจ้าก็ตากไปนี่แหละตากผ้าเจ้าก็ตากได้ข่อยเอามาตาบ้านถึงที่นี่ตากปลามาทาจังหน่อยได้จ้า
โอ้ยใส่ได้เงินหลายอย่างคนนี้ตัวนี้
เออ
นอกจากเขาสิใส่ในงานอเนกประสงค์แล้ว งานหลักๆของเขาเลยก็คือใส่ในการปีนขึ้นที่สูงบ่ว่าสิเป็นติดตั้งวงจรปิดแล้วกะ พ่อแม่ปลูกผลไม้อยู่บ้าน ใส่ตัวนี้เลยจ้า ปีนไปเก็บได้สะดวกสบายบ่ว่าสิเป็นทุเรียนอีหยังที่สูงเจ้าสิเอาขึ้นเจ้าก็เอาขึ้นได้เลยจ้า